มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกันพี่น้องได้ลาบบักจองพี่น้อง ลาบบักจอง ของหวานก็มีเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุผู้สุคนในประเทศทั้งต่างประเทศเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกันเด้อเบิดสุผู้สุคน สบายดีพี่น้องพบพ้อกับช่องบ่าวน้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคยพี่น้องก็มาชมขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
ลาบจอง
มาพี่น้องมา
นี่ลาบหมัก
อย่าเหียงแห้ง
ลาบักจองพี่น้อง
จอง
นะเหียแล้วนะ
สวดถวยเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อบ่จุกขู่ทุกคน
สวัสดีพี่น้องมาเริ่มกินข้าวนำกัน
ข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแดด
น้ำหวานก็มี
นี่ของหวานอันนี้
ๆโอ้มื้อนี้แดดกล้าขนาดมื้อนี้
หยังลาบหมักจอง
มา
เด้อพี่น้องกินลาบหมักจองเด้
เออต้มกล้วยซีนัวซีโคน
อ ลาบหมักจอง ลาบเท้าก็บ่อยากลาบเท้า
เดี๋ยวอยู่ในเฮานะเขาเห็นอยู่เขาลงบาดยูเขาบอกมาส่ง
มันบ่มี
อ้าเท้างามใครละบ่
งามอยู่ดอก
น้องเท้าน้อง
งาม
น้อง
บ่อยาก
คือกันหมดแหละ
ก็พัก งามมาเห็นหู
มันจะอยาก
คือกันหมด ไม่ใช่คือกันนะเท่า น้องงาม เนาะ
บ้านยูทำต้องหาชิปมา ล่อมันเน้มลง
อืม
มันต้องหาหมูหาก่อน
เอาอย่างช่างมัน
แต่ไม่น้องอันนั้นเขา
เอาอยู่
ต้องล่อมนะ
อืม
ล่อม
น้องอย่างนี้เขา
เป็นข้าวต้มสุก ต้มสุกมันเป็นหยัง
ต้องต้มซุปให้มันกินยิบ มันก็บอกว่าถึงเยอะคือเก่า มัดบ่งัวนะ
อืม
มึงโดดเด้อ โดดเกี้ยวแล้ว
ทำนะฮะ
เจอแล้ว
ทำนี่
โดดเกี้ยว
เยอะ เค็มอยู่
โอ้ยจะมาหอนจะไปต้องกระบอกกระบอก
น้อง อายบ่ แดงงามเลยมันซักผ้าเลย
จักแล้วนะ
แล้วค่ะผ้าห่มผ้าห้องแล้ว เด็กๆมันอยู่นี่นะ ตัว ตัว
หอนนอนบ่แซ่บ
ฮะ
น้องหอนนอนบ่แซ่บ
มันมีหอยเนาะ นี่บ่หอย
บ่มีบ่
ลืมบักซองมันลืมข้างใน
พูดบ่
ย่างว่าจะเอาไปออกทางไม้แบบไปเลย
คือตลาดนั้นไม่ขาย
อืม
คือตลาดนั้นไม่ขาย
อืมมันตลาดนี่แหละ งามงามย่างเข้าไป
ได้
กับปฏิ
มาก่อนจัง สั่งครับ <coughs> ครับ ให้ห้อยลาย ลาบเต้าอย่าง
ย่างออกมาสักก้อนหน่อยเห็ดตำปลาตามอาหารเด้ ไปออกพอออกโค้งเหมือนน่ะไปเลย
โอ้กินตอนเที่ยงครับ
ลืม
ลาบตอนเที่ยง
ไปไปซิโน่
นั่นนะ บ่พื้นมือนั่นนะ
ลาบตอนเที่ยงจังเสีย ใส่ปลาหลาย
ปลามันจะปลาจ้า
นะใส่ปลามันปลาลูกปลา
ตู้ไม่มีอยู่ ปลาดุกใช้อยู่ปลาดุก
ใส่ปลาดุกปลานิ่น
มันจังมัน
ลาบเตา ใส่ปลาหลายแซ่บ
โอ้ ทำได้ก็ทำนั่นแหละ
ก็เลิกกันยา
<laughs> ไปก็ถือลูกโดดบะ
อ้อยบัวมาอ้อย ก่อนก็ใช้กัน
ผู้ว่ายังมึงจอกนี่ ตอนนั้นไปใช้ตู้ไว้มื่อผู้ อันนี้ไว้อยู่นู่น ล่างก็ยังผูก
หลายคำเลยด้วยหยัง บวงไหม
กินอีก กินอะไรกินไงบ้าง
เจอโดดแล้วพี่น้องเอ้ย
เผ็ดบ่ จวดจาดแล้วมั้ง คือว่าชิบ่คือว่าชิบ่เผ็ด
กินร้อนนี่พิษแห้งแล้ว
แบ่งบ่กินข้าวบ่
น้ำ ว้าวเคี้ยวเคี้ยว เผ็ดคือกันเนาะ
อันนี้ลงตับลง
เบิ่งจุดจักบาทค่ะ อืม นะครับ
ของหวานพี่น้อง แก่เผ็ด
สองคำสามคำโอ้ย
ลาบบักจองกับเผ็ดพี่น้องเอ้ย
ถือลูกโดด
บ่ฉันซอยน้อยๆใครอยู่
ถ้าหากว่าน้อยมันบ่ขาดบ่จัก
สิหาเท้ามาลาบสู่พี่น้องกินอยู่ ช่วงนี้เท้าคืออย่างนี้เนาะ
มันเกิดยุ่งเกิดบ่หลาย
เอาสำหรับคลิปนี้บ่น้อยขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสมน้อยเขยหล่าในเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง